สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะคะ กับเนื้อหาจาก Amway Today ที่เขาพูดถึงเรื่องกลยุทธ์ แล้วก็วิธีการนำเสนอเรื่องราวของ Amway ว่าจะทำยังไงให้น่าสนใจ โดยเฉพาะกับผู้มุ่งหวังชาวไทยเราเนี่ยแหละค่ะ มาดูกันค่ะว่าแหล่งข้อมูลนี้เขามีคำแนะนำอะไรบ้าง ให้การนำเสนอมันมีประสิทธิภาพที่สุด
ครับ สวัสดีครับ คือประเด็นสำคัญเนี่ยจริง ๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคการนำเสนอเพียวๆนะครับ แต่มันคือการทำความเข้าใจคำถามความกังวลที่มันอยู่ในใจของคนที่เขากำลังฟังเราอยู่ หรือที่เราเรียกว่าผู้มุ่งหวังนั่นแหละครับ แหล่งข้อมูลที่เราดูกันเนี่ยเขาเน้นเรื่องลำดับการนำเสนอ ที่แบบเขาออกแบบมาเลยนะ ว่าจะตอบโจทย์คนไทยโดยเฉพาะเลยครับ
อืม น่าสนใจจังค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะดูกันเลย ข้อมูลที่ได้มาเนี่ยเขาบอกว่ามีคำถามสำคัญสำคัญอยู่สัก10ข้อได้ ที่มักจะอยู่ในใจผู้มุ่งหวัง โห ครอบคลุมหลายเรื่องมากๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ถ้าลองจัดจัดกลุ่มดูนะ ผมว่าแบ่งได้สัก 3-4 กลุ่มใหญ่นะครับ กลุ่มแรกสุดเลยคือเรื่องของความน่าเชื่อถือ อันนี้สำคัญมาก ทั้งความน่าเชื่อถือในตัวคนที่มาแนะนำเอง ว่าเอ๊ะเป็นใครนะ น่าไว้ใจแค่ไหน แล้วก็ความน่าเชื่อถือของตัวบริษัทแอมเวย์โดยรวมเลยครับ อันนี้เป็นด่านแรกเลย
จริงค่ะ อันนี้เห็นด้วยเลย เพราะถ้าด่านนี้ไม่ผ่าน เรื่องอื่นก็คงไปต่อยากเนอะ กลุ่มคำถามต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์เองเลยค่ะ ว่าคุณภาพมันดีจริงไหม มันปลอดภัยหรือเปล่ากับเรากับครอบครัวเรา แล้วก็ที่สำคัญคือมันดีพอที่เราจะแบบกล้าเอาไปบอกต่อคนอื่นได้แบบสบายใจไหม
ใช่ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะโยงไปคำถามเรื่องความแตกต่างด้วยนะครับ ว่า เอ๊ะ แล้วผลิตภัณฑ์แอมเวย์มันต่างจากสินค้าอื่น ๆ ที่เราเห็นกันในตลาดยังไง มีอะไรพิเศษกว่า คือข้อมูลนี้เขาชี้เลยว่าต้องตอบตรงนี้ให้เคลียร์ ให้เห็นคุณค่าจริง ๆ ครับ
อืม พอผ่านเรื่องคนเรื่องบริษัท เรื่องผลิตภัณฑ์แล้ว กลุ่มคำถามต่อไปก็จะเริ่มเจาะไปที่ตัวโมเดลธุรกิจแล้วค่ะ เช่น แผนธุรกิจจริง ๆ มันทำงานยังไงกันแน่ แล้วเราจะสร้างรายได้จากตรงนี้ได้ยังไงบ้าง เป็นคำถามที่แบบตรงไปตรงมามาก ๆ เลยนะคะ
ครับ แล้วก็ตามมาติด ๆ เลยคำถามยอดฮิตเรื่องความเสี่ยง มีความเสี่ยงอะไรบ้างไหม ต้องลงทุนเยอะหรือเปล่า มีข้อผูกมัดอะไรที่น่ากังวลใจไหม ประเด็นนี้เนี่ยในบทความเขาเน้นเลยนะว่าสำคัญมาก เพราะคนไทยเราค่อนข้างจะระวังเรื่องการลงทุน การแบกรับความเสี่ยงนะครับ
ค่ะ แล้วก็ยังมีคำถามกลุ่มสุดท้าย ที่เกี่ยวกับเรื่องการสนับสนุนแล้วก็ขั้นตอนต่อไปด้วยใช่ไหมคะ เช่น ถ้าตัดสินใจทำแล้วเนี่ย จะมีคนช่วยไหม มีระบบสอนงาน มีพี่เลี้ยงไหมสำหรับคนใหม่ ๆ แล้วก็เรื่องความคุ้มค่าอีก เทียบกับทางเลือกอื่น ๆ ในการหาเงินเพิ่มเนี่ยแอมเวย์มันให้ผลตอบแทนหรือมีอะไรดีกว่า แล้วสุดท้ายถ้าสนใจจริง ๆ ต้องเริ่มยังไงทำอะไรก่อน
ครับ การที่แหล่งข้อมูลเขารวบรวม 10 คำถามนี้มาเนี่ย ผมว่ามันเป็นแก่นเลยนะ เพราะมันสะท้อนสิ่งที่อยู่ในใจคนไทยจริง ๆ ที่กำลังพิจารณาโอกาสนี้อยู่ แล้วที่น่าสนใจคือบทความเขายังชี้ให้เห็นบริบทเพิ่มด้วยว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะรู้สึกว่างานประจำก็หนักอยู่แล้ว เวลาว่างก็มีจำกัด ดังนั้นการนำเสนอเนี่ยไม่ควรมุ่งไปที่การเพิ่มภาระนะ แต่ต้องชี้ให้เห็นว่าโอกาสนี้จะมาช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตที่มีอยู่ให้ดีขึ้นได้ยังไงมากกว่า
ประเด็นเรื่องเวลานี้น่าสนใจมากค่ะ แสดงว่าการนำเสนอต้องปรับให้เข้ากับไลฟ์สไตล์คนทำงานสมัยนี้เลยเนาะ ทีนี้พอเราเข้าใจคำถามความกังวลพวกนี้แล้ว แหล่งข้อมูลเขามีคำแนะนำเรื่องลำดับการนำเสนอที่เหมาะสมยังไงบ้างคะ เห็นว่ามีข้อมูลจากกิจกรรมที่เรียกว่า MTM ด้วย
ใช่ครับ บทความนี้เขาอ้างอิงผลจากกิจกรรม MTM ซึ่งผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นกระบวนการภายในของเขานะครับ ที่ใช้วัดผล ปรับปรุงกลยุทธ์การสื่อสารอะไรพวกนี้ เขาพบว่ามีลำดับการนำเสนอแบบหนึ่งที่ดูเหมือนจะ work สุดๆ กับคนไทย เพราะมันออกมาให้ตอบคำถามสำคัญสำคัญที่เราไล่ๆกันไปตะกี้ ได้อย่างเป็นระบบเลยครับลำดับที่ว่าเนี่ยคือแบบนี้ครับ 1. เริ่มด้วยข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทแอมเวย์ก่อนเลย สร้างความน่าเชื่อถือให้เห็นภาพรวม ความมั่นคง 2. ต่อด้วยเรื่องผลิตภัณฑ์ต่างๆ อันนี้คือหัวใจสำคัญให้เห็นคุณภาพ ความต่าง คุณค่าที่จับต้องได้ 3. จากนั้นค่อยเข้าสู่แผนธุรกิจและวิธีสร้างรายได้ อธิบายว่าโอกาสทางธุรกิจนี้ทำงานยังไง สร้างรายได้จากผลิตภัณฑ์ได้ยังไง 4. ตามมาด้วยสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่จะได้รับ อันนี้คือพวกผลตอบแทนอื่นๆ นอกเหนือจากเงิน เช่น ท่องเที่ยว รางวัล การพัฒนาตัวเอง และ 5. ปิดท้ายด้วยเรื่องการสนับสนุนสำหรับนักธุรกิจแอมเวย์รายใหม่ สร้างความมั่นใจว่าเข้ามาแล้วไม่โดดเดี่ยว มีระบบช่วย
อืม ฟังดูเป็นลำดับขั้นที่สมเหตุสมผลดีนะคะ เหมือนค่อยๆ พาคนฟังเดินไปทีละก้าว เริ่มจากสร้างความเชื่อมั่นในภาพใหญ่ก่อน คือบริษัท แล้วค่อยลงมาสู่สิ่งที่ใกล้ตัวจับต้องได้คือผลิตภัณฑ์ พออินกับสินค้าแล้วค่อยเปิดเรื่องโอกาสทางธุรกิจคือแผน แล้วก็ตบท้ายด้วยผลตอบแทนกับการสนับสนุน เหมือนตอบคำถามในใจไปทีละข้อๆเลยค่ะ
ถูกต้องครับ บทความนี้ชี้ว่าลำดับนี้มันมีเหตุผลเชิงจิตวิทยารองรับนะ ไม่ใช่แค่เรียงเรียงไปตามใจ แต่เป็นการออกแบบมาเพื่อค่อยๆ สร้างความเข้าใจ ลดกำแพง แล้วก็คลายข้อสงสัยไปทีละเปลาะ เริ่มจากสิ่งที่อาจจะดูไกลตัวหน่อยแต่สำคัญ คือบริษัท มาสู่สิ่งที่ใกล้ตัวสัมผัสได้คือผลิตภัณฑ์ ก่อนจะไปพูดเรื่องที่อาจจะซับซ้อนขึ้น คือแผนธุรกิจ แล้วค่อยเติมแรงจูงใจด้วยสิทธิประโยชน์ แล้วก็สร้างความมั่นใจด้วยการสนับสนุน เป็นการปูพื้นฐานความเข้าใจ ความไว้วางใจไปตามลำดับเลยครับ
แต่ก็น่าคิดนะคะว่าแค่ลำดับการนำเสนอที่ดีอย่างเดียว มันจะพอเหรอคะ การนำเสนอข้อมูลพวกนี้ให้น่าสนใจ แล้วก็ให้มันตรงใจคนฟังแต่ละคนจริง ๆ ก็น่าจะสำคัญมากๆเหมือนกัน
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ แล้วบทความเขาก็มี ข้อแนะนำหรือ tips ที่น่าสนใจเหมือนกัน คือเขาบอกว่าในขณะที่เรานำเสนอตามลำดับที่ว่าเนี่ย สิ่งสำคัญมากๆ คือต้องแน่ใจว่าข้อมูลที่เราให้เนี่ยมันเกี่ยวข้องโดยตรงกับผู้มุ่งหวังคนนั้นๆ แล้วมันต้องสามารถตอบคำถามเฉพาะที่อยู่ในใจของเขาได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่แบบท่องสคริปต์ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ต้องรู้จักปรับเนื้อหา ปรับน้ำเสียง หรือยกตัวอย่างให้มันเข้ากับความต้องการ ความสนใจ หรือสถานการณ์ของคนฟังคนนั้นด้วย
อ๋อ หมายความว่าต้องมีการปรับให้เข้ากับบุคคล หรือ personalization พอสมควรเลยสิคะ ไม่ใช่แค่พูดข้อมูลชุดเดียวกับทุกคนไปเรื่อยๆ
ใช่เลยครับ บทความเน้นว่าเพื่อให้มัน work สุดๆ เนี่ย มันต้องเป็นการสื่อสารสองทาง คือคนแนะนำต้องพยายามทำความเข้าใจคนฟัง แล้วก็เลือกหยิบประเด็นที่มันเกี่ยวกับเขามากที่สุดขึ้นมาคุย เพื่อให้เขารู้สึกว่า เออ ข้อมูลที่ได้ฟังเนี่ย มันมีประโยชน์นะ มันตรงกับสิ่งที่เขากำลังมองหาหรือสงสัยอยู่จริง ๆ
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้กลับมาที่ประเด็นใหญ่ที่เราคุยกันไว้ตอนต้นๆ คือเรื่องเวลากับเรื่องความเสี่ยง ซึ่งเป็นข้อกังวลหลักๆ ที่บทความนี้บอกไว้เลย แหล่งข้อมูลเขาให้แนวทางในการจัดการสองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
บทความให้แนวทางชัดเจนครับว่า ต้องสื่อสารให้ผู้มุ่งหวังรู้สึกว่าแอมเวย์เนี่ยไม่ใช่ภาระ หรือเป็นงานที่เพิ่มเข้ามาเพื่อสร้างความกดดันในชีวิตที่มันยุ่งอยู่แล้วนะ แต่มันเป็นโอกาสที่จะเข้ามาช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น หรืออาจจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เขาไปถึงเป้าหมายบางอย่างที่เขามีอยู่ได้
ฟังดูเป็นการปรับมุมมองหรือ reframing นะคะ แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ จะสื่อสารเรื่องนี้ยังไงดี โดยเฉพาะเรื่องเวลาที่คนส่วนใหญ่ชอบบอกว่าไม่มี ไม่มีเวลา
บทความให้ทิปส์ที่น่าสนใจและค่อนข้างจับต้องได้เลยครับ คือเขาแนะนำว่าอาจจะเริ่มด้วยการให้ข้อมูลไปเลยว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยสามารถเริ่มทำแล้วก็ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ได้นะ โดยใช้เวลาแค่ประมาณ 10-20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์เท่านั้นเอง ซึ่งพอเทียบกับเวลาทำงานประจำ 40-50 ชั่วโมงต่อสัปดาห์แล้วเนี่ย ตัวเลขนี้มันฟังดู เออ พอเป็นไปได้ พอจะบริหารจัดการได้สำหรับคนที่มองหารายได้เสริมส่วนใหญ่นะครับ
10-20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ฟังดูไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็อาจจะมีคำถามตามมาได้อีกว่า แล้วคนแนะนำเองล่ะ ใช้เวลาเท่านี้จริงหรือเปล่า หรือว่านี่เป็นแค่คำโฆษณา
เป็นคำถามที่ดีมากครับ แล้วบทความเขาก็เหมือนจะเดาทางไว้แล้วเหมือนกันนะ เขาแนะนำว่าถ้าถูกถามแบบนี้ผู้แนะนำควรเล่าจากประสบการณ์จริงของตัวเองไปเลย อาจจะบอกว่าเออ ตอนเริ่มต้นเนี่ยก็ทำคู่กับงานประจำนี่แหละ ใช้เวลาว่างหลังเลิกงานบ้างเสาร์อาทิตย์บ้าง ค่อยๆเรียนรู้ไป ค่อยๆ สร้างไปจนธุรกิจมันเริ่มโต เริ่มมั่นคงพอ ถึงตอนนั้นค่อยตัดสินใจอีกทีว่าจะออกมาทำเต็มตัวไหม ถ้าอยากเลือกทางนั้นนะครับ
อ๋อ การแชร์เรื่องจริงแบบนี้นี่เองที่จะช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือได้เยอะเลยนะคะ ทำให้เห็นว่ามันเป็นไปได้จริง ๆ แล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องทุ่มเวลาเต็มที่ตั้งแต่แรกเลย
ถูกต้องครับ หัวใจสำคัญคือการสื่อสารเรื่องความยืดหยุ่นหรือ flexibility ของโอกาสนี้นะครับ ว่ามันปรับให้เข้ากับตารางเวลาแล้วก็เป้าหมายของแต่ละคนได้ ไม่จำเป็นต้องลาออกจากงานทันที ไม่จำเป็นต้องทุ่มเวลาทั้งหมดในช่วงแรก ซึ่งแนวคิดแบบนี้มันก็ตรงกับความต้องการของคนยุคนี้มาก ๆ ที่มองหา work life balance หาโอกาสที่มันปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์
ค่ะ แล้วในส่วนของความเสี่ยงล่ะคะ โดยเฉพาะความเสี่ยงเรื่องเงิน ซึ่งก็เป็นอีกข้อกังวลใหญ่เลย บทความแนะนำให้จัดการประเด็นนี้ยังไงคะ
บทความนี้เน้นย้ำให้สื่อสารตรงๆ ไปเลยครับว่า การเริ่มธุรกิจแอมเวย์เนี่ยถือเป็นโอกาสที่มีความเสี่ยงต่ำมากในการเป็นเจ้าของธุรกิจ เพราะว่าเงินลงทุนเริ่มต้นจริง ๆ คือค่าสมัครแค่ 900 บาทเท่านั้นเองครับ
900 บาท โห ถ้าเทียบกับการเริ่มธุรกิจอย่างอื่นถือว่าน้อยมากจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ แล้วจุดสำคัญที่บทความเขาเน้นย้ำเลยนะ คือพอจ่าย 900 บาทไปแล้วเนี่ย ไม่มีข้อผูกมัดใด ๆ เพิ่มเติมเลย ไม่มีการบังคับว่าต้องซื้อของเยอะ ๆ เพื่อรักษาสถานภาพ ไม่มีการตั้งเป้ายอดขายที่กดดันคนเพิ่งเริ่มต้น ซึ่งตรงนี้แหละครับ ถือเป็นข้อได้เปรียบสำคัญเลยนะ เมื่อเทียบกับโอกาสทางธุรกิจอื่น ๆ บางอย่าง
การที่ไม่มีข้อผูกมัดนี่น่าจะเป็นจุดที่ทำให้หลายคนสบายใจขึ้นเยอะเลยนะคะ ลดความกังวลว่าจะต้องแบกภาระหนักๆ หรือต้องไปสต็อกของเยอะๆ หรือเปล่า
แน่นอนครับ และบทความยังมีทิปส์เพิ่มอีกข้อที่ผมว่าทรงพลังมาก ๆ เลย คือการที่ผู้แนะนำแบ่งปันเรื่องราวส่วนตัว หรือ personal story ของตัวเอง ว่าการตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจ Amway เนี่ย มันเข้ามาเปลี่ยนหรือยกระดับชีวิตของเขากับครอบครัวได้ยังไงบ้าง เช่น ช่วยเรื่องความมั่นคงทางการเงินได้ยังไง ช่วยให้มีเวลาดีๆกับครอบครัวมากขึ้นไหม หรือช่วยพัฒนาตัวเองในด้านไหนบ้าง
อ๋อ การเล่าเรื่องจากประสบการณ์ตรงนี้เอง ที่จะทำให้ข้อมูลเรื่องความเสี่ยงต่ำแล้วก็เรื่องผลตอบแทนที่เป็นไปได้ มันดูมีน้ำหนักน่าเชื่อถือขึ้นมาจริง ๆ
ได้แล้วก็เชื่อมโยงกับชีวิตจริง การที่ผู้มุ่งหวังได้ฟังเรื่องพวกนี้ จากคนที่นั่งอยู่ตรงหน้าเขาเลยเนี่ย มันจะช่วยสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็ทำให้เขาเห็นภาพอนาคตที่เป็นไปได้ชัดขึ้นมาก ซึ่งบทความชี้ว่านี่คือเครื่องมือที่ทรงพลังสุดๆ ในการสร้างความไว้วางใจแล้วก็โน้มน้าวใจครับ
ฟังดูแล้วแนวทางที่บทความนี้นำเสนอมาทั้งหมดเนี่ยค่อนข้างครบวงจรเลยนะคะ ตั้งแต่การทำความเข้าใจความกังวลของผู้ฟัง ไปจนถึงการวางโครงสร้างนำเสนอ แล้วก็เทคนิคการตอบข้อสงสัยสำคัญสำคัญ สรุปแล้วหัวใจสำคัญที่สุดของการนำเสนอเรื่องราวแอมเวย์ให้ประสบความสำเร็จตามแนวทางนี้มันคืออะไรคะ
ถ้าให้สรุปแก่นสำคัญที่สุดจากข้อมูลที่เรามีนะครับ ก็คือการนำเสนอโอกาสนี้ต้องเริ่มจากความเข้าใจอย่างลึกซึ้งก่อนเลย เข้าใจคำถาม ความกังวลจริง ๆ ของผู้มุ่งหวังชาวไทย จากนั้นก็ใช้โครงสร้างการนำเสนอที่เป็นระบบที่เขาแนะนำมา บริษัท ผลิตภัณฑ์ แผน สิทธิประโยชน์ การสนับสนุน ซึ่งมันพิสูจน์มาแล้วว่า ได้ผลดีในบริบทนี้ เพื่อค่อยๆ ให้ข้อมูลแล้วก็คลายข้อสงสัยไปทีละขั้น
และก็ต้องไม่ลืมที่จะจัดการกับข้อกังวลหลักๆ โดยเฉพาะเรื่องเวลาเรื่องความเสี่ยงอย่างตรงไปตรงมา โดยเน้นไปที่ความยืดหยุ่น ความเสี่ยงที่ต่ำมากๆในการเริ่ม 900 บาทไม่ผูกมัด แล้วก็เป็นไปได้ที่จะสร้างผลลัพธ์ที่ดีขึ้นในชีวิตได้จริง ๆ
และสุดท้ายซึ่งอาจจะสำคัญที่สุดเลยก็ได้ครับ คือการนำเสนอโอกาสนี้ในฐานะทางเลือกหนึ่ง ที่มีความเสี่ยงต่ำแต่มีศักยภาพสูง ที่จะช่วยเพิ่มความมั่นคง และก็ยกระดับคุณภาพชีวิตได้ โดยใช้เรื่องราวและประสบการณ์จริงของผู้แนะนำเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดเลยครับ ในการสร้างความน่าเชื่อถือ สร้างแรงบันดาลใจทำให้การนำเสนอทั้งหมด มันไม่ใช่แค่การให้ข้อมูลเฉยๆ แต่เป็นการสร้างความสัมพันธ์ และก็เปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆให้กับคนฟังด้วยครับ
ชัดเจนมากเลยค่ะ วันนี้เราก็ได้สำรวจแนวทางการบอกเล่าเรื่องราวแอมเวย์ให้น่าสนใจแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยอ้างอิงจากข้อมูลของ Amway Today ที่เราได้มานะคะ ตั้งแต่การถอดรหัส 10 คำถามในใจคนไทย ลำดับการนำเสนอที่เขาแนะนำจาก MTM ไปจนถึงกลยุทธ์การตอบข้อกังวลเรื่องเวลาและความเสี่ยง
ใช่ครับ ซึ่งพอเรามาพิจารณาดูแล้วเนี่ย การที่บทความเขาให้ความสำคัญมากๆ กับโครงสร้างการนำเสนอที่เป็นระบบ และการตอบข้อกังวลให้ชัดเจนเนี่ย มันก็มีประเด็นที่น่าสนใจให้เราอาจจะเอาไปคิดต่อได้เหมือนกันนะครับ
ยังไงเหรอคะ
ก็น่าคิดนะครับว่านอกเหนือจากลำดับเนื้อหา คือจะพูดอะไรเรียงลำดับยังไง ที่บทความนี้แนะนำแล้วเนี่ยไอความแตกต่างทางวัฒนธรรม หรือลักษณะนิสัยเฉพาะของคนไทยเรา เช่น ความเกรงใจ การให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ หรือการสื่อสารแบบอ้อมๆหน่อย มันอาจจะส่งผลต่อวิธีการสื่อสาร หรือลีลาคือจะพูดมันออกมายังไง ในแต่ละประเด็นได้บ้างไหม การปรับน้ำเสียง จังหวะ หรือแม้แต่ภาษากายเนี่ยอาจจะมีผลต่อการรับรู้ความรู้สึกของคนฟังที่เป็นคนไทยแตกต่างกันไปหรือเปล่า
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ เรื่องของวิธีการสื่อสารให้เหมาะกับวัฒนธรรมเนี่ย
ครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่อาจจะซ่อนอยู่ลึกกว่านั้นอีกนะครับ คือมันอาจจะมีคำถามหรือความกังวล ที่เขาไม่ได้ถามออกมาตรงๆไหม ของผู้มุ่งหวังชาวไทยเราเนี่ย อาจจะเพราะเกรงใจไม่กล้าถาม แต่คำถามพวกนั้นมันก็ยังสำคัญมากๆต่อการตัดสินใจของเขาอยู่ดี การที่เราพยายามทำความเข้าใจ แล้วก็อาจจะสามารถหยิบยกประเด็นพวกนี้ขึ้นมาคุยแบบนุ่มนวลได้เนี่ย อาจจะเป็นอีกกุญแจสำคัญที่จะทำให้การสื่อสาร การสร้างความสัมพันธ์มันลึกซึ้ง แล้วก็ได้ผลจริง ๆ มากขึ้นไปอีกก็ได้นะครับ